ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องการลงทุนเช่นเคยนะ ก็ช่วงนี้ตลาดผันผวนนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เราเนี่ยนะครับ ควรจะมองหาการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับ ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรียกว่ายังไงดีล่ะ อยู่ได้ยาวๆนานๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องสนสภาวะตลาดมากนักนะครับ ไม่ต้องสนสภาวะตลาดมากนักนะ ก็ผมก็ นำเสนอหุ้นที่เงินปันผลเติบโตนะครับ หุ้นที่เงินปันผลเติบโตนะ อ่า ทีนี้เป็นยังไงเนาะ หุ้นที่เงินปันผลเติบโตก็นิยามก็คือตรงๆนะครับ ก็คือ เงินปันผลควรจะโตทุกปีนะ ไม่ว่ามันจะโตมากโตน้อยก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเงินปันผลโตเนี่ยก็หมายความว่าผลประกอบการเขาต้องดีขึ้นถูกไหมฮะ เงินปันผลเขาก็เลยโตไงใช่ไหม อ่า แล้วก็ราคาหุ้นก็อาจจะไม่ค่อยไปไหนนะครับ คนอาจจะไม่ค่อยสนใจนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็ยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้แล้วกันเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้พูดถึงชื่อหุ้นนะครับ เพียงแต่ว่า หุ้นตัวเนี้ย อ่า เป็นหุ้นที่เรียกว่า เงินปันผลเติบโตนะครับ เงินปันผลเติบโตนะครับ ก็ถ้าเรามาดูดูเฉพาะราคาหุ้นก่อนกันแล้วกันเนาะ ถ้าราคาหุ้นเนี่ยหุ้นมันก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยเนาะ ราคาเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง แต่ถ้าเราดูเฉพาะเงินปันผลต่อปีนะ อ่า ก็คือเราจะเห็นว่าปีหกหนึ่งเนี่ยหุ้นเงินปันผล ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม ปีหกสองเนี่ยเงินปันผลขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่ บาทต่อหุ้นนะครับ ต่อหุ้นนะ เงินปันผลต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ปี หกสาม นะครับ โทษที หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ หกสาม เนี่ยขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็คือขึ้นมาอีกหนึ่งตังค์อ่ะนะ ก็แต่ว่าถือว่ามันโตไง ใช่ไหม พอ หกสี่ เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ หกห้า ก็เป็น ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ก็ตัวเลขที่ผมเอามาก็เป็นตัวเลขที่ผมเอามาจาก ของจริงนะครับ ใน ตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ หุ้นตัวนี้ก็เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับการที่ว่า ถ้าผมบอกไปก็คงรู้อะเนาะ <laughs> นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเงินปันผลก็โตกันแล้วกันนะครับ ซึ่ง ถ้าตราบใดที่เงินปันผลยังโตเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมก็คงไม่ขายครับนะ คงไม่ขายเนาะ ก็จะเราก็จะถือไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ เพื่อรับเงินปันผลรายปีไปนะครับ แล้วก็เป็นกระแสเงินสด นะครับ แล้วก็ถ้าหุ้นมันมีผลประกอบการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาเขาก็อาจจะปรับตัวขึ้นเรื่อยๆได้นะ ซึ่งถ้าตรงนั้นเราอาจจะพอใจนะครับ เราก็อาจจะขายเพื่อกินส่วนต่างราคาก็ได้ แต่ว่าถ้าเราคิดว่า เออ เราต้องการเงินปันผลไปเรื่อยๆ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเรา แล้วก็ธุรกิจแบบเนี้ย ก็จะอยู่กับเราอีกนานนะ สมมุติเราคิดแบบนั้นนะ ถ้าเราทิ้งเอาไว้สักสิบปีเนาะ สมมุติอันนี้ห้าปีใช่ไหม ห้าปีเงินปันผลโตมาจาก ศูนย์จุดสาม มาเป็น ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ก็คือโตมา สิบหก ตังค์ นะครับ อีกห้าปีเงินปันผลอาจจะขึ้นมาสัก แปดสิบ ตังค์ได้ไหม หกสิบ ตังค์ แปดสิบ ตังค์ เป็นไปได้ไหมอ่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เงินปันผลที่เราได้รับทั้งหมดนะ อ่ะสมมติผมเฉลี่ย สิบ ปี เราได้รับเงินปันผลเฉลี่ยปีละ อ่า เท่าไหร่ดี ห้าสิบ ตังค์ก็ได้อ่ะ อันนี้ผมผมสมมุติตัวเลขแล้วนะนะครับ ฟังแยกแยะนะ อันนี้ผมสมมุติตัวเลข สิบ ปีเราได้ทั้งหมด ห้า บาท นะครับ ผมสมมุติตัวเลขนะ ถ้าราคาหุ้น สิบ บาทเนี่ย เราได้มาละครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ได้เขาเรียกว่าได้คืนกำไรมาละครึ่งหนึ่ง ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าราคาหุ้นยังคง สิบ บาท เราขายไปเนี่ย เรานอกจากเราได้เงินปันผลแล้วนะครับ เราก็สมมุติว่าเราซื้อต่ำไง เราซื้อแค่ประมาณ เจ็ดแปด บาท อ่า สมมุติเราซื้อแค่เนี้ย นะครับ เราได้ส่วนต่างราคาด้วยนะครับ อาจจะดูไม่เยอะ ฟังดูไม่เยอะ แต่เงินปันผลที่เราได้ตลอดเนี่ย ก็หล่อเลี้ยงชีวิตเราด้วยนะครับ หรือว่าถ้าคนที่ มีเงินเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็เอาเงินปันผลไปซื้อทบ ก็จะได้จำนวนหุ้นเพิ่ม นะครับ ก็ได้เงินปันผลเพิ่มอีก นะครับ ก็เป็นวิธีการลงทุนที่เรียกว่า เย็นๆนะนะครับ เย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเร่าร้อนรุนแรงแบบว่า ซื้อวันนี้ขายอีกสองวินาที ถ้ามันลงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ วินาทีเดียวผมคัดทิ้งละอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรงั้นคุณก็ต้องไปต่อสู้กับอัลกอริทึมเทรดนะครับ คุณก็ต้องไปต่อสู้กับอัลกอริทึมเทรดนะ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งอะนะ ซึ่ง ซึ่ง เราพยายามหลีกเลี่ยงเกมนั้นไง ใช่ไหม เราถือยาวกินปันผล ตัวที่ถือยาวต้องมีปันผลไง ใช่ไหม ถ้าไม่มีปันผลเราก็ไม่เอาอะเนาะ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะว่า วิธีการแบบนี้ผมก็นำเสนอให้ ให้ ให้ฟังกันเนาะ บางคนถามว่าพี่มีวิธีคิดยังไง ทำไมพี่ถึงตัดสินใจซื้อหุ้นแบบนี้ มีวิธีคิดยังไงช่วยบอกหน่อยได้ไหม อย่ามาบอกผลลัพธ์อย่างเดียวอะไรเงี้ย อ่ะ ผมก็พยายามละ แต่ผมไม่สามารถที่จะบอกเป็นตัวหุ้นนะครับ อ่ะ แต่ผมมีรีวิวหุ้นนะ ถ้าเป็นรีวิวโดยที่ไม่ได้บอกผลลัพธ์มันเนี่ย ผมทำได้นะ ว่ารีวิวว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไง เป็นยังไง นะครับ กิจการเป็นยังไง แต่ว่าถ้าบอกว่า เอ้ย หุ้นตัวนี้ราคานี้ถูกนะ ต่อไปราคานี้ต้องแพงขึ้นในราคานี้อะไรเงี้ย แบบนี้ผมบอกไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือถ้ามีคนซื้อตามนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายเนี่ย ผมก็จะเดือดร้อนเนาะ ก็คือ ท่านอาจจะไม่ได้ว่าอะไรหรอก บอก เอ้ย เรื่องพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไม่สบายใจเนาะ แต่ถ้าท่านได้กำไรผมก็แค่เสมอตัวไง ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่า ไม่มีประโยชน์โพดผลเลยนะครับ ในการที่ว่าท่านจะมาเอาตัวหุ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ว่าที่ผมรีวิวหุ้นแล้วไปซื้อตามก็ไม่มีประโยชน์นะ สิ่งที่มีประโยชน์กับท่านก็คือวิธีคิดนะครับ แล้วก็ส่วนการที่ว่าท่านจะไปเอาหุ้นตัวนี้ตัวนี้ มีคนบอกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ เยอะมากนะ ก็ลองไปหาดูจาก channel อื่นช่องทางเยอะแยะนะครับ โอเค คลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าจะเอาคลิปที่รีวิวที่เจาะลึกหน่อยนะ ก็แต่ไม่ได้มีการใบ้หุ้นนะครับ ก็สมัครเลี้ยงกาแฟในแว่นได้นะครับ ก็รู้สึกเดือนละห้าสิบบาทนะ นะครับ ก็เรียกว่ากินกาแฟแก้วเดียวอะเนาะ ก็เรียกว่า ไม่แพงกันแล้วกัน แต่ว่าแม้แต่บาทเดียวผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ เพราะผมก็เชื่อว่าเงินมีค่าทุกบาททุกสตางค์เนาะ โอเคนะครับ ดูรายละเอียดใต้คลิป คลิปนี้เท่านี้ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ